ตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา อสม.ได้แสดงผลงานในการดูแลสุขภาพ และการแก้ไขปัญหาสาธารณสุขของประเทศ ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสังคม ทั้งในประเทศ และระดับนานาชาติ จนได้รับการยกย่องในฉายา นักรบเสื้อเทา ฮีโร่เดินดินที่พร้อมอยู่เคียงข้างคนในชุมชน ผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นอันแรงกล้า พลังศรัทธาในหัวใจดวงเล็กๆ หัวใจที่แม้ไม่มีพลังวิเศษ แต่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น เสียสละ มีความเพียรพยายามกับงานอาสาสมัครของตนเอง ผู้ที่เป็นเสาหลักที่สร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบสาธารณสุขไทย จิตอาสาที่มุ่งมั่นโดยไม่ได้มุ่งหวังสิ่งตอบแทนใดๆ นอกจากต้องการเห็นเพื่อนบ้านมีความสุข สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เพื่อแทนคำขอบคุณ กระทรวงสาธารณสุขจึงได้จัดงานวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ ขึ้นในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมของทุกปี เพื่อเป็นการยกย่อง เชิดชูเกียรติ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัล อสม.ดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังต่อไปนี้ รางวัล อสม.ดีเด่นระดับเขตสุขภาพที่ สาม ได้แก่ นายสาลีเดชครุฑ สาขาการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ รางวัล อสม.ดีเด่นระดับอำเภอได้แก่ นางสาวปราณีกันศาสตร์ สาขาส่งเสริมสุขภาพ นายกฤษดามหาครุฑ สาขาสุขภาพจิตชุมชน นางสาววิลาวัลย์เกตเหล็ก สาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด นางสาวชนกพรอัมพาส สาขาภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพ นายเชามาประเสริฐ สาขาการจัดการสุขภาพชุมชนและอนามัยสิ่งแวดล้อม นายณัฐพลแนบเนียน สาขาการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ นางสาวนภัสสรมากซุง สาขานมแม่และอนามัยแม่และเด็ก นางนงนุชเพชรรัตน์ สาขาการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ นางนพรัตน์วัตถุ สาขาการป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อ นางยุพาพลายสายทอง สาขาการบริการในศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชน และการสร้างหลักประกันสุขภาพ รางวัล อสม.ดีเด่นระดับตำบลได้แก่ นางสาวดารินนุชมอน ตำบลบางมะฝ่อ นายล้วนอ้นอุระ ตำบลนากลาง นายสวายสำเร็จหวัง ตำบลศาลาแดง นางนุชลียอดบ่อพลับ ตำบลเนินกว้าว นางสาวกนกพรเพชรกล่อง ตำบลเนินศาลา นายอุดมฟักผล ตำบลหาดสูง นางกาญจนานัทอู่ทรัพย์ ตำบลยางตาล รางวัลอสมดีเด่นระดับหมู่บ้านได้แก่ นางพัชรินทร์เงางาม นางจารุวรรณเพชรพิชัย นายยอดอินไทย นางสาวสายชนอินทฤทธิ์ นางบุญรอดภูสัน นางสุคนทองจันทร์ นางอัมพรยมนา นายเจนภพมานพ นางสมพรฤทธิ์เต็มดี นางเรียมบำเพ็ญ นางสุดใจชำนาญชาติ นางธนพรพันโทตรี นายจุมพลจิ๋วสุข นางกนกวรรณทองหาน นางทัศนาสนธิรักษ์ นางพิทยาผู้โทสน นายบุญช่วยทองแท้ นายสมพงษ์นาคพันธ์ นางสุดฤทัยสุขดล นายวิเชียรวราหะ นางสำเนายันยง นายแสวงกลิ่นเจริญ นางดวงดาวอ่อนศรี นางสำลีจนุช นายเอี่ยมเหนือเกต นางทวีนาคบำรุง นายสมใจอุดมสารี นางวรนุชระคัง นายบุญทันจูแจ่ม นางสมควรขวัญงาม นางสาวจรัสศรีอินทนิน นายทวีปสังสิริ นางยุวดีชาญเวชศาสตร์ นางสุดใจสิงโต นางสาววันวนัทพวงน้อย นางเยาวลักษณ์เกิดเกต นางปราณีรอดวิหก นางปิยาออนอินทวงศ์ นายสุมนอนุศักดิ์ นางชมินตราชาญยุทธนา นายสันติเสืออุดม นางสาวมนัสนุชเกิด นายนเรศมูลเดช นายสถิตโพทอง นางจำรัดชำเรือง นายทิพย์บุญมั่ง นางสาวคัคนำพรอบรม นางอุสาปานศิลา นายอำนวยน้ำจันทร์ นายสมชายเปียชวด นางสาวทิพวรรณเอี่ยมอนันต์ นางสาวอุรารัตน์มากรัตน์ นางวันดีมัชบัณฑิต และนายอรุณบุญมา อสมซึ่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละทุ่มเทอย่างต่อเนื่อง ครบ สามสิบ ปีได้แก่ นางรุ่งนภานิ่มสุวรรณ นางระทม สมรสมนตรี นายอัมพรกันนิน นางสุชินเอี่ยมเขียว นางสาวละเอียดโชติศรี นายย้อยกล่ำเจริญ นายประทินขำบ้านหลวง และนายบุญยืนสุทธิ สดุดีชีวิตจิตอาสา ผู้นำพาข่าวสารการสาธารณสุข ผู้อุทิศมิตรประสานงานเชิงรุก ผู้ปลอบปลุกชาวประชาหน้าชื่นบาน อาสาสมัครสาธารณสุขทุกชีวิต ล้วนมีจิตใจแน่นเป็นแก่นสาร ผ่านแดดฝนลมฟ้ามาช้านาน คนกล่าวขานอสมก่อการดี ขอพลังแห่งความดีนี้ส่งเสริม แด่ผู้เติมเต็มงานแห่งการให้ เป็นผู้นำธรรมชาติปราศโรคภัย เชิดชูให้สุขสวัสดิ์พิพัฒน์เทิน
พวกเราอสม ไม่เคยย่นย่อ งานต่อต้านโรคภัย อสม ขอทุ่มจิตเทใจ ช่วยเหลือคนไทยทั่วเมืองไทยให้รุ่งเรือง โรคร้ายกำกายเมื่อไรก็ช่าง พวกเราตั้งใจผัดไทยล้นเรื่องอสม ขอจงทั่วมุมเมืองเข้าใจเรื่องเบื้องต้นการปฐมพยาบาล